เอาเฮียตีติดคอเลยกู ฮัลโหลนะครับ วันนี้เราก็มากับ SamuraizTeamwork นะครับ ตอนนี้ clan ได้เปลี่ยน เป็นอีกแล้วนะครับ เป็นไอ้นี่นะครับ โปรเจกต์ VLZTW นะครับ เนื่องจากว่าเป็นแบบ ทีมแข่งนะครับ ก็เลยเอาชื่อทีมมาตั้งเป็นชื่อ clan เลยครับ ก็ ยังรับสมัครคนเข้า clan นะครับ ก็มันก็คือ Samurai นั่นแหละครับ แค่เปลี่ยนชื่อเฉยๆแต่ว่าทีก็ยังเป็นของ SMRT อยู่ดีนะครับ ก็ยังรับคนเข้า clan อยู่นะครับ ติดต่อได้ทาง Fanpage หรือว่า เข้ามาใน TS ก็ได้นะครับ แต่ว่าจำเป็นต้องมี TS ในการพูดคุยนะครับ ซึ่งก็ได้โพสต์วิธีการโหลดวิธีการใช้ไปแล้ว ทีนี้เวลา test นะครับ ทีมทำลายล้าง เลนล็อก ปิดพก ปิดระเบิด แต่ระเบิดนี่จะเปิดไว้นะครับเอาไว้ฆ่าตัวตายนะครับ สำหรับคนที่ดูนะครับ เราห้องกัน แล้วก็ถ้ารอบ3นาทีนะครับ อัก3ใน5คิด4ใน5โอเค แล้วก็ห้ามใช้ระเบิดนะครับ วัดแต่ปืนนะครับ โอเค ก็ผมก็เปลี่ยนชื่อเป็น SaiYoK นะครับ ก็เรื่องสถานการณ์มีเท่านี้ งั้นขอจบคลิปสั้นๆ ปัญญาอ่อน เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ สวัสดีครับ